ครับก็กล่าบสวัสดีทุกคนทุกท่านรอบนะครับผมนะอันนี้ทีมชาต<โ>ิโมโอลโกนะครับจัดตีเก็บคะแนนเป็นคนที่สองครับผมออสนามที่สองนะทุกคน ระยะที่หนึโฟโฟ่งมอรโกตีโดนนะผมได้ถากแรกสามคะแนน

那后来接了，才妈。<noise> <noise> <noise>

Jesús. Sí.

โดนลูกล่านะครับ ที่สกอร์สิบสามคะแนนนะครับผมการบอกโมล็อกโโผลกโปร,โโโปรจีนระยะที่สองครับคิงาาที่สี่ครับผมลูกนี้

ลองมาดูระยะที่สามต่อครับสามส <resource. S 2> องหนส่ม ตูนีเต็มใบเลยครับผมสามคะแนนครับสกอร์ทีเป็นกคะแนนครับตอนนี้ ระยะที่สี่ของฐานที่สี่รับลมาเดรยครับรูปดี้ยกไม่ข้ามครับทุกคน นลูกมาเป็นฐานสุดท้ายครับผมฐานเป้าแล้วทุกคนตอนนี้คะแนน16คะแนนนะทุกคนเรามาดูฐานเป้าใน4ระย,ยะของฐานสุดท้ายนครับเอาทุกคน

ติดนสองระยะเลยทุกคน,นข้ามสองเป็นเสียวเรามาดูระ,ระยะที่สามกันระยะแปดเมตร ของฐานสุดท้ายจะเป็นยังไงลูกม้ามครับทุกคนนิดเดียวลายมันไม่ตรงทุกคนไู่ ครับทุกคนตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน,นก็มอนโก<อ>ตีไปได้ทั้งหมด16คะแนนทุกคนครับผมเดี๋ยวเรามาดูในประเทศต่อไปเดี๋ยวรอติดตามรับติดตามชมด้านเพจเป็นของชาิไทยได้เลยนะครับทุกคน,น ขอขอบคุณมากครับ hmm. mm hmm.